นี่แตก
ดังกระดอก
โอ้แตก
รับ
กระเดี้ยเนาะ
คักแตกแน่
อิสราเอล
โอ้ย
รับแตกผู้รับ
แตก คือแบบได้มาทุกลับแตกทุกลับเลยล่ะ
เข้าทุกรับ
เขาทุกลับ
มีรับอย่างแน่น้องเบล
รับอิสราเอลที่แน่ๆ
ที่แน่ๆ
ที่แน่ๆ
ก็คือคนติดตามกันหลายเรียกร้องกันมาหลาย
สมการเลาะค่อย
จะแตกนั่นจะแตก
จะบ่ผิดหวังเนาะ
แมน จ้า
ไม่ผิดหวัง
รับอิสราเอล
เข่าคักเข่าแน่
บ่ผิดหวังบ่ขายหน้า
อืม
สมที่เพิ่นรอเนาะ
ได้ได้เขียนใส่กระดาษไว้บ่เอาเอาใบที่เฮาเขียนแม่เอา iPad มาให้เบลแหน่เพราะว่าเบลสิเอาให้เบิ่งมันมีลับที่แบบ บางที่มันมันมันมีหลายลับเนี่ยแหมมันเข้า
เพราะว่าน้องเบลนำนำเสนอหลายรับ
อือนำเสนอหลายลับแล้วบัดนี้มันเข้าอีหลีน่ะแหมบางคนก็สิบ่เห็น
อ่า
รับอิสราเอลนี่ที่แน่ๆก็คือเข้ามาแท้ๆแน่ๆแหละเพราะว่าคนติดตามกันหลายรอกันหลายซะเหลือเกิน
เอาคักเขาแน่
จากหนุ่มอิสราเอลจากอ้ายพ่องๆนั่นล่ะอ้ายพ่องๆเราเป็นคนหามาให้เพิ่นเป็นคนโทรเลย โทรคุยกับทางอิสราเอลโดยตรงเลยทั้งเขาลบกันอยู่พุ่นเฮาถือกเลขกันอยู่พี่ <laughs> บ่สนเด้อผู้เจ้าสิลบกันอยู่ไส
เออ
บ่ค่อยถือกเลขก็พอ
มีแต่ มีแต่จากหมองเขาเขาลบกันหมดเลยทั้ง
อยู่คำเลขรับสายคำเมนก็ว่าถือกศูนย์หกเขาก็ลบกันอยู่ตอนนี้
มันมาน้ำอะไรสั่นบ่
โอ้ย จังว่าก็ถือกศูนย์หกเลขรับสายคำเมนเขาศูนย์หกตรงๆเลย เลขลับอิสราเอล เขาเก้าสองตรงๆ ให้ให้หาเก้าสองออกสามเก้าสองพิษสามพิษลักร้อย
อืม
พิษลักร้อย
แล้วอีกตัวหนึ่งหางหนึ่งยังไปออกเลขเลขไทาย
ถ่าย เจ็ดหกสาม
แมน
มันไปออกเจ็ดสามหก
ถือว่าสุดยอด
เลขท้ายสามตัวเกือบเนาะถ้าว่าออกเป็นออกเป็นสามตัวบนนี่แตก
แมน
ตรงตรง
ปกติคนสิว่าเลขถ้าดังคักๆแล้วนี่มันสิบ่เข้าเนาะมันสิหลุด
แต่ว่านี่คือเอาบ่อยู่
โอ้อันนี้นี่เข้าเอาอยู่อีหลี
ต้านกระแสไม่ไหว
อ่า
กองสลากไอ้พ่องๆเราไปกองสลากพุ่นเนาะมื้อนี้น่ะ
อีหลีน่ะ
เราไปกรุงเทพ
บ้านเราไปถ่ารับรางวัลบ่
แม่นโทรไปหาเรามื้อนี้เลขออกปุ๊บโทรไปหาเราเลยไอ้พ่องๆผู้ที่เราไปเอาเลขอิสราเอลมานั่น
มาแบ่งปันนะ
จ้า
เราโทรไปอยู่ไสด้วยนี่กำลังขับรถออกจากกรุงเทพว่าซั่น สี่โมงแลงเอาเจ้าไปยังนี่มากรุงเทพที่เดียวนี่ว่าซั่น
ไปกองสลากตัวนี่
ไปกองสลากเหยียบไปแล้วโอ้ยเหยียบลุยไปตัวนึงหลักร้อยเลยบ่มากเลยได้แต่เก่าซองตัวเดียวไอ้พ่องๆเฮา
โอ้สุดยอด
สุดยอด
แม่นมาก
อืม
ถือว่าแม่นมากแล้วล่ะ
รับอิสราเอลแม่นอีหลี
เราต้องรอติดตามอีก
ขอบคุณอ้ายพองพอง
ขอบคุณอ้ายพ่องๆหลายๆจากเราไปหามาได้จังใดก็เก่งอยู่หรอกทั้งรับเจแพ้เด้อรับเจแพ้วิ่งศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เด่นศูนย์รองหก
แมน
เข่าทั้งศูนย์เข่าทั้งหก จับคู่แล้วให้ศูนย์หกพร้อมเบิ่งดู
พิมพ์รอเนาะพิมพ์รอเด้อพี่น้อง
เข้า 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 รับสายเขมรกับเข้าศูนย์หกแล้วก็มีรับหยังอีกล่ะ รับเกาหลีบ่เข้าเนาะเอาอันนี้ก็บอกเว้าถึง
จ้า
เว้าถึงรับเกาหลีงวดนี้หลุด งวดหน้าก็สิมีคือเก่านั่นล่ะวะเพราะว่ามันก็เพิ่งหลุดเพิ่นเข้ามาแล้วหลายงวดเนาะเฮาก็ตามตามไว้เพื่อมันก็จะมีเข้ามีหลุดแน่อยู่ล่ะ
อิสราเอลนี่หางวดหกงวดติดเลยตัวนี้
งวดนี้งวดที่หกค่ะเลขลับอิสราเอล
โอ้ยขนาดเฮาได้ยินเป็นงวดแรกเด้นี่
ได้ยินงวดแรก
งวดแรก งวดแรกเดี๋ยวก็
เกือบ
เสียวๆวันๆอยู่คือกันล่ะว่าเอองวดแรกได้ยินมาถึงหูเฮามันสิเป็นจั่งใดเพราะว่า
พอมันดังพร้อมเนาะ
เพราะว่าคันถือบ่แล้วหลายงวดพอมาฮอดคิวเจ้าของนี่ มันมักสิบ่ถือกันนะบัดนี้ก็ถูกอีหลีก็ต้านบ่ไหวอีหลีต้านบ่ไหว
ต้านบ่ไหว
จ้า
สุดยอด
ออกอีหลีติ
ออกอีหลี รอเลยรออ้ายพ่องๆเด้อจ้ารออ้ายพ่องๆหรือว่าเฮาสิโทรหาอ้ายพ่องๆบ่
เอาเลา คันว่าเลาขับรถอยู่เลาสิเมื่อยอยู่
แต่ว่าเราขับรถอยู่แหม
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเฮาจัง
ตอนตอนที่ขับรถ
โทรก็ได้
ตอนที่โทรไปน่ะเรากำลังสิออกสระบุรีว่าซั่น
อืม
สระบุรีเลี้ยวขวาบ่
เอาให้พี่น้องเอฟ
ครับ
ซี พิมพ์รอไว้
จ้า
บ่ท่านมื้อนี้บ่ท่านมีแนวทางเนาะน้องเบลเนาะมีแต่มาแสดงความดีใจที่ตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้า
แสดงความดีใจแล้วก็ หลายๆคนที่บ่เห็นก็ว่าให้แม่นหลังหวยออก
อืม
ครับ
ออกออกแล้วจังมาลงหลายอยู่ดิเห็น
อันนั้นคือเพิ่นอันนั้นคือเพิ่นบ่
เอ้า
คอมเมนต์หลายอยู่ดิ
เบิ่ง
ขนาดดังปานนี้ยังมีอยู่นั่นบ่
อืม เห็นหลายอยู่ออกแล้วจังมาลงว่าซั่นเอาคือว่าจังซั่นเนาะเจ้าไปอยู่ไสมาซั่นดิถ้าเจ้าดังกันตึมๆอยู่
หลักฐานเพิ่นเบิ่งนะครับ
ย่างไปไสมีแต่ผู้ถามหารับ
นี่เด้อันนี้คือของแท้ต้นฉบับ
บู๊ย
มันเหลี่ยมบ่
โอ้เดี่ยม
เห็นอยู่เพิ่นลงได้ผลให้เพิ่นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้บ่
เพราะว่ากันนี่
มัน
เห็น
ก็คือลายมือเราแล้วมันก็จะมี
เลี่ยม มันเหลี่ยมตาเดี๋ยวเราค่อยไปดู
รูปเรา
อืม
เดี๋ยวบ่เห็นหรออยู่นี่มืดอื้อคือเลยแหละ
ที่จริงมันเห็นอยู่แต่ว่าเราอยู่ที่แจ้งซื่อ
นี่คือต้นฉบับ ค่ะ
จ้าพอแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้แต่ว่ามันบ่เห็นอยู่พี่เนาะ
สองครับพี่น้องถ่ายมัน ห้าเก้าสองเจ็ด
อืม
ต้องเอาต้องเอาอยู่กระดาษ
เอาอัน
เออบ่เป็นหยัง
นั่นมา
ต้องเอากระดาษ
อันนี้มันเหลี่ยม
จักหน่อย
เขียนใส่
กระดาษ
เออนี่
กระดาษเออ
พากันเอามาบ่
นี่นี่
เออเออจังซี่ได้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 
บ่มันต้องสลับมุมกันนี่อันนี้คือใบต้นฉบับเล่าให้หาหาเก้าสองมันออกสามเก้าสอง
ได้
เอามือนั้นเขียนใส่ใบอัน
ครับ อันนี้คือ
ต้น
ตัวอย่างบางตอนที่ผ่านมานะครับ
อันนี้ที่เขาอีหลีดินี่
ที่เข้ามาแล้วครับ
เข้าจริงต้นฉบับด้วย
แต่ว่ากับแปลกใจเล่าให้หาเก้าสองเล่าคือบ่ตัดเก้าสองไปเขียนตัวกลับสองเก้าน่ะแหม
ครับ
อืม
เนาะ
แม่น
ที่จริงมันตรงเลยดิติ
เราไปตัดสองเก้าอ่ะนะ
ที่จริงมันตรง
เนี่ยผัดทั้งหกสามผัดเขียนถืออยู่นี่เนาะ
แม่นสับสนสับสนเรา
มือพาไป
อืม
สับสนเอาบ่เป็นหยังดอก
มันเป็นหยังเขาคือเก่าน่ะ
แม่นเพิ่นสิมีสองเป็นหลักสิบ
เหมือนเดิม
แล้วก็เลขรับสายเขมรนี่ไง มีช่องใดได้ลงบ่
แต่มีได้ลงเยอะรับสายเขมรก็ได้
ได้ลงอยู่
เจ๊แพรก็ได้ลงรับสายเขมรก็ได้ลงครับ
อืม ได้ลง
นี่ไง รับสายเขมรเห็นบ่
ครับครับเห็นเห็น
นี่รับสายเขมรเราเข้าศูนย์หก
อืมใช่
ตรงๆเลย
ครับตรงๆด้วยกันนะครับ
ศูนย์หกตรงๆ
โอเคครับ เอาต่อไปมีรับไหนอีกที่เราลงไป
นี่เห็นบ่
มาพี่แม่
อ่าได้แล้ว
มาอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเราทำ
เย็นบ่เหล่าอีน้องมันเลี่ยมเนาะ
ศูนย์หก
ทำสรุปให้เห็นนะครับ
ตัวกลับเลยครับ
เจ๊แพร
รับสายเขมรศูนย์หกมันออกตรงๆตัว
ตรงตรงตรงเนี่ย
สี่ศูนย์หก
ตรงๆเลย
ตรงตรงเลยครับ
ศูนย์หกตรงๆพี่น้องบ่ได้ครับ
อันนี้แห้งของแท้แห้งหน่อย
แคนเป็นแคน
อ่า
หลายหลายอย่างไว้เพิ่นเบิ่งทางพี่น้ำแหน่
คนเบิ่งจักคนน่ะ
เพิ่นเบิ่งหลายอยู่เป็นพันพุ่นละเพราะหันไล่ๆสดอยู่
เอาคือว่าไล่
ที่ห้องพิมพ์โอ้
โอ้ ยจบแล้ว
ตัวหมูอีกแล้ว
นะว่าเป็นหยัง
เอาเป็นหยัง
เอาเป็นไงเฮาบาดนี้
ติดตามกันต่อเด้อค่ะพิมพ์รอ
พิมพ์รอเด้อพี่น้อง
งวดงวดวันที่ใดคือต่อไป
วันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ พิมพ์รอ พิมพ์รอไว้เลยนะคะ เราจะตามเลขลับอิสราเอลมาฝาก มีเลขลับอิสราเอล มีเลขลับสายเขมร มีเลขลับเจแพรมีเลขลับเกาหลี
ครับ
ล็อก
สี่รับ
ล็อกกทม
สี่ลับ เลขล็อกกทมจากพอที่ห้า
อืม
สู่ต่อว่าซั่นอส้มผู้
สู่ต่อ
สู้ต่อ
อืม
ล็อกกทม เพิ่นให้มาหน่วยมาอยู่สิบหมดอส้มผู้
อืม
บ่เป็นหยังเนาะว่าแต่เขา
ครับเอา
แม่นเขา
พิมพ์
ครับ
พิมพ์
รอนะคะ
คือเก่า
รอ
พิมพ์รอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ
พิมพ์รอเลยเด้อ
เดี๋ยวทางแอดมินทีมงานอ้ายพองพอง จะตามมาฝากนะคะเพิ่นอยู่บุรีรัมย์จ้าอ้ายพองพองนะ
ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเบลครับ
จ้า ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเรื่องใดผู้ไลฟ์สดเพิ่นจบเหรอ
ขอบคุณครับ
ยังบ่ทันขึ้นอยู่
เพิ่นสิเอาผู้เดียวเป็นแฟน
เอาสิเอาคลิปสั้นบ่
เอา
เอาเดี๋ยว
เอา